ว้าวเพื่อนๆ เชอรี่ค่ะ สุกแล้ว วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนมาเก็บผลไม้ วันนี้มาที่เชอรี่ก่อน เดี๋ยวเก็บเก็บเชอรี่กันก่อนดีกว่าค่ะ โอ้โห นี่ ดอกก็มีลูกก็มี ฝนก็กำลังมา อุ้ย รีบเก็บดีกว่า อุ้ย ข้างล่างก็มี นี่ โอ้ เก็บเลย โอ้ เต็มเลยค่ะ เก็บเลย อืม เข้าสวน มีอะไรก็เก็บ อู้ นี่ลูกนี้ ลูกใหญ่มาก โห นี่เลยค่ะ สวยมาก โอ้ มัน มันเลย นี่ค่ะ ไปดูข้างบนกัน อู้ นู่น นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลย นู่น นะคะ โอ้ย เสียงฟ้า <laughs> ฝนกำลังตก เดี๋ยวเก็บเชอรี่ก่อน อย่าเพิ่งตกนะ มาค่ะเพื่อนๆ มาเก็บเชอรี่ด้วยกันค่ะ นี่ได้แล้ว โอ้ย มีมดแดงไฟด้วย อ่า นี่นะคะ ฝั่งนี้เป็นผักค่ะ เก็บเลย เก็บมือเดียว ถ่ายไปด้วย เก็บไปด้วย ไม่มีคนถ่ายให้ <laughs> โอ้ นี่ฝรั่งค่ะ คิมจูนะคะ เดี๋ยวจะได้ห่อ นี่ติดลูกแล้ว โอ้ ลูกใหญ่เลย ว้าว ว้าว อันนี้หม่อนค่ะ มันเบอรี่นะคะ กำลังเป็น กำลังติดลูกเลย ยังไม่แก่ โอ้ นี่เลยค่ะ ว้าว นี่ช่อนี้เริ่มแดงแล้ว เข้าสวนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเข้าสวนค่ะ มีฝรั่ง มีหมอนเบอรี่ มีเชอรี่ แล้วก็มีมะเขือพวง เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มาดูหมอนเบอรี่ก่อน โอ้ นี่เลยค่ะ กำลังติดลูก โอ้โห ค่ะเพื่อนๆ ผักตำยานค่ะ ผักตำยานนู่นขึ้นไปบนหมอนเบอรี่ อันนี้กำลังติดดอก เดี๋ยวสักพักก็คงจะได้กิน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ เชอรี่ค่ะ โอ้โห ใส่ตะกร้าได้เยอะเลย อิ่มเลยนะนี่ เพื่อนๆเข้าป่าเข้าสวนนะคะ วันนี้นี่มีหัวปลีด้วย ยังสอยไม่หมดเลย โอ้ นู่นนู่นมองไปเห็นอีกหัวหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ ยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวจะมาตัดปีกล้วยไปกินเป็นผักนะคะ อ่า จ๊ะเอ๋มะกรูดนี่ล่วงลงมาใต้ต้น โอ้เก็บเลย นี่ใส่ตะกร้าเลยค่ะ มีอีกไหม ก็ละมุดนะคะ ละมุดมาเลค่ะ ละมุดกรอบมาเลปลูกเอาไว้แล้ว ฝนตกมาพอดี ก็คาดว่าคงจะได้กินในไม่ช้านี้นะคะ มีอยู่สองสามต้นค่ะ สวนค่ะเพื่อนๆ อันนี้มะม่วงนะคะ อันนี้เป็นเขียวเสวย เอ่อ อันนี้ไม่มีนอกฤดู นี่ก็กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงนี่ได้กินตลอดเลย นี่ก็เพิ่งตัดไปเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีหน่อใหม่ขึ้นมา เพื่อนๆเข้าสวนนะคะ ได้ผลไม้ได้ผักมาเลยค่ะเพื่อนๆ มีชบาด้วยสีชมพูเลย สวยงามเลยค่ะ อันนี้อยู่ข้างๆบ้านนะคะ ข้างบนก็มี โอ้ สีชมพูสวยมาก สวยมาก นี่นะคะ ดอก ดอกเทียนทองค่ะ สีม่วงค่ะ สวยมากเลย แล้วก็ยังมีผักด้วยนะคะ อันนี้เลย ผักขจรนะคะ หรือผักสลิดนั่นเอง นี่ครูสงเก็บดอกไปแล้วครั้งรอบหนึ่งอู้นี่นี่นี่รอบใหม่มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกผัก เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ดอกขจรค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ ผักพื้นบ้านค่ะ อันนี้อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ เก็บเลย ไม่รอ เก็บเลยค่ะ นี่ โอ้ คงมีเยอะเหมือนกัน แต่มองไม่เห็น ดูฝั่งนี้ นี่มีจริงๆด้วย นี่ค่ะ โอ้ สอดแทรก ลึกแค่ไหนก็มองเห็น <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไหนล่ะ นี่เลย อุ้ย <laughs> อุ้ยฟ้าก็ร้องมาแล้ว ไม่ได้ปลูกดอกไม้หรือไม้ดอกไม้ประดับหรือบอนสีอย่างเดียวนะคะ ปลูกผักด้วยค่ะเพื่อนๆ ผักธรรมชาติที่ขึ้นมาก็ไม่ต้องตัดทิ้ง ก็ให้เขาขึ้นไปเลยค่ะ แล้วเวลาเขาออกดอกติดลูกติดอะไรแล้วก็เก็บไปทานเป็นอาหารได้เลยนะคะ นี่นี่นี่เพื่อนๆมาดูนี่นี่ค่ะ นี่เลย นี่นี่นี่ค่ะ โอ้ นี่ดอกขจรค่ะ โอ้ เก็บเลย รออะไร เก็บเลยค่ะ นี่ วันนี้พาเพื่อนๆออกนอกสถานที่เก็บผักนะคะ ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านค่ะ ฝั่งนี้เป็นพวงชมพูค่ะ ดอกไม้นะคะ โอ้โห นี่กำลังออกดอกเต็มเลย นู่นข้างในสุดนู่นค่ะ สวยมาก นี่เลยโอ้ดอกเข็มสีแดง สวยมาก มีผักด้วย มีดอกไม้ด้วย อุ้ย มีมดแดงไฟด้วยนะคะ <laughs> แดงไฟค่ะ เก็บผักด้วย มดแดงไฟก็กัดด้วย อืม ไปเลย มาแล้วค่ะ โอ้ เก็บผักได้พอประมาณ <laughs> แต่ได้เชอรี่มากกว่า อ้าว กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ